Your voice is mine now.
เมียนมาเริ่มมีอาการไข้เนี่ยตั้งแต่
อืม
มุกไหม
ยี่สิบสามพฤศจิกายนค่ะ
หืม ว่า
ฉันอยากไปเที่ยวอ่ะ
จากนั้นเช้าวันที่ ยี่สิบสี่พฤศจิกายน
ฉันทำงานที่บ้านมาตั้งสามเดือนแล้วนะไม่ได้ออกไปไหนเลยอ่ะ
เดินทางเข้าประเทศไทยด้านอำเภอแม่สายจังหวัด
อยากไป
อืม
เชียงราย
ถ่ายรูปที่สวนดอกไม้อ่ะ
โดยนั่งรถตู้โดยสารเข้าจังหวัดเชียงราย
ร้านกาแฟ ช้อปปิ้ง
นั่งรถบัสโดยสารเข้าจังหวัดเชียงใหม่
ตั๋วที่จองไปเชียงใหม่กับเธออ่ะจะถูก cancel ไหมเนี่ย
ก่อนจะใช้บริการแกร็บคาร์ไปที่คอนโด
ดู
อืม
พิทักษ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ประเด็นข้อมูล
ข่าวที่เชียงใหม่ดิโควิดอ่ะ
อืม
เขาบอกว่า ตัวของหญิงรายนี้นั่งรถตู้ผ่านด่านเข้ามาแล้วเหตุใดจึงไม่ผ่านเป็นมากแต่ถ้าทุกคนสวมหน้ากากอนามัยจะช่วยป้องกันการแพร่กระจายเชื้อได้เป็นอย่างดีนะคะทีนี้พาคุณผู้ชมไปจำลองดูเหตุการณ์ดูบรรยากาศของวัน
ทำไงได้ อืม อืม มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอก ข่าวที่แล้วหนักกว่านี้ต้องเยอะเรายังผ่านมาได้เลย แค่เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม
เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม
ที่ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ตื่น นี่สิถึงจะเรียกว่าเตรียมตัวให้พร้อม ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ จองรถโดยสารหน่อยค่ะ สนามบินเชียงใหม่ ใช่ค่ะ Flight ดับเบิลยู อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะ วันที่ สิบหก ที่จะถึงเนี้ยค่ะ ใช่ ถึงประมาณสองโมงครึ่งผู้โดยสารสองคนค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะค่ะ That's it.
มายืนเก๊กอะไรตรงนี้เนี่ยได้เวลานัดแล้ว เที่ยวเชียงใหม่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด บริษัท Jedyord Brother ให้ความสำคัญและเข้มงวดกับมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เรามีมาตรการคัดกรองวัดไข้ก่อนใช้บริการรถแท็กซี่ทุกครั้ง พนักงานทุกคนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ให้บริการ ลดกระจกลงเล็กน้อยเพื่อให้อากาศถ่ายเท มีเจลล้างมือในรถทุกคัน ทำความสะอาดรถด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งหลังให้บริการ
เห็นไหม บอกแล้วว่าไม่ต้องห่วง